สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม fc24 ในโหมดผู้จัดการทีมนะครับ ในซีรีส์โค้ชป้อมนั่นเอง ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึง part ที่ 10 กันแล้วนะทุกคน ถือว่ามาไกลแล้วไกลมากๆ แต่เรายังเล่นได้แค่ 13 นัด เราต้องเร่งหน่อยแหละรู้สึกเดี๋ยวมันจะ part มันจะยืดยาวขึ้นอ้าวแมวมองของเราส่งนักเตะจากแคมารูนมาให้นะทุกคน ซึ่งมีแววสักกี่คนเรามาดู ไอ้น้องคนนี้เหรอ น้องชื่ออะไร น้องคูลิบาลี่ อายุ 17 ปี โอ้800,000ถือว่าเอาเรื่องนะ ถนัดเท้าซ้ายสูง5ฟุต8โอเค ออกเลย โอ้โห ทุกคนเราติดปัญหาใหญ่แล้วตอนนี้ <coughs> จำไม่ได้ว่า EP ที่แล้วโดนใบแดงได้ไง ซึ่งตัวหลักของเรา ซานโตสโดนใบแดงทำให้ชื่ออะไรทำให้โทต้องขึ้นมาเป็นตัวจริงก่อน เพราะน้องซานโตสต้องถูกพัก แล้วก็โอเค ประมาณนี้ โอ้กองหลังชิบหายแน่ มาดู stat น้องกันทุกคนคูลิบาลี่เด่นเรื่องความเร็วกับเด่นเรื่องความเร็วกับการเลี้ยงบอล เป็นปีกของแท้ เรายังไม่ดันขึ้นชุดใหญ่นะ ไปซ้อมกับเพื่อนๆก่อน และทีมต่อไปที่เราจะไปเจอนั่นคือดาร์บี้เคาน์ตี้อันดับ 2 ของลีกจี้ตูดเรามาติดติดดาร์บี้เคาน์ตี้มาในแผน 5-3-2 โอ้โห แน่นนะทุกคนบอกเลยอ้าวฝั่งนู้นก็มีติดใบแดงเหมือนกัน แต่เราน่าจะเจ็บหนักกว่านะ <laughs> มาแผน wing play โอเค เอ้ามีให้คุยด้วยมา เมื่อซานโตสติดโทษแบนคุณจะเล่นอย่างไร คุณก็ต้องปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์อยู่เสมอ ทีมเราเป็นคนที่เล่นได้กันทุกคนดาร์บี้เคาน์ตี้เป็นภัยคุกคามต่อตำแหน่งจ่าฝูงของคุณหรือไม่ นี่เราจะขิงไปเลยนะทุกคน เราต้องแสดงให้เห็นว่าทำไมเราถึงอยู่อันดับต้นๆของลีกนี่โค้ชป้อมแม่งตึงจาดเดี๋ยวก็ทัวร์ลงหรอก <laughs> คุณจะเข้าใกล้เกมอย่างไรแล้วคุณจะคุมเกมยังไงในเกมนี้ เราจะไม่ประมาทดาร์บี้เคาน์ตี้เด็ดขาด เพราะว่าเขาก็เป็นทีมอันดับ2รองจากเราอะนะ <laughs> มีขิงนิดนึงขิงนิดนึง โอเค ขอบคุณสำหรับคำสัมภาษณ์ครับ อันนี้คือ 11 ตัวจริงของเรานะทุกคนคือแบบไม่ฟิตเลยอะ โค้ชป้อมแม่งดุซ้อมให้ซ้อมหนักดาร์บี้เคาน์ตี้เปิดบ้านต้อนรับมาเยือนของ
90 minutes of what should be highly entered to come, and it would take a brave person indeed to predict the outcome.
โบตัน ทาวน์นั่นเองทุกคนนี่โค้ชป้อมตบไปหน่อย
What an...
โอ้โห แฟนดาร์บี้เคาน์ตี้ถือว่า เยอะมาก
And we're with you
โบตันมาในธีมชุดดำนะทุกคนมาเราได้เขี่ยบอล
today. We travel to the city of Derby in England. I'm Derek Ray, and I'm joined here on the gantry for commentary by Stuart Robson.
เราจะ ค่อยๆดึงบอล นะแขนของเรา ค่อยๆคลองบอลขึ้น ไปอยู่แหละ
And we're ready to bring you...
มาแล้วดึงไว้ดึงยืดแขนไป
Cause problems today.
อุ้ยโดนดึงกลับ
And options in the centre.
His determination there for all to see.
เบียดโอเค แข็งแกร่ง เวปเตอร์ส่งมาที่ชา
Well, full credit to the visitors for the way they've gone about their defensive business.
วดึง รอเพื่อนดึงจังหวะรอเพื่อนไปไม่ได้ก็ส่งกลับ
In fact, they're the number one team defensively in the league.
เวปเตอร์ส่งไปที่วิงแบ็ก
Well, they don't concede too many goals, do they?
โจไม่วิ่งส่ง
And that comes down to their desire to stop the opposition playing.
กลับมาก่อน ปุ๊บ
Whether it's pressing the ball high up the field or making them play predictably, they really are a good defensive team.
ฝั่งโน้น โล่งเลยเปิดไป สวยข้าม แดน เชาวิ่งไป คลองบอลให้ได้โอ้โหเกือบได้ กดดันเพสซิ่ง โอเคเปิดสวนกันมาเอ้ย
Well, big news I'm hearing.
เฮ้ย
A penalty has been awarded in one of the other games.
โอเค ยังได้อยู่
Alex Scott with the details.
เวปเตอร์ส่งโอ้โหส่งกันแย่มากโกเมส
Yes, it was a penalty for Portsmouth. Hot bins. No goalkeeper would be able to save that one.
โอเค กดดันโกเมสโอเคสวย
It's now 1-0 with 17 minutes played.
ส่ง มาที่เวปเตอร์
Many thanks as ever, Alex.
ชีฮันเดอะแบก ไปโจ
Could be troublesome.
โจเล่นไม่ได้ กลับมาก่อน กลับมาท
Still level here,
ี่ วิงแบ็กอีกรอบหนึ่ง
but the pressure escalating.
โอเค เวปเตอร์ส่งมา ที่โกเม
Carlos Mendes Gomez.
ส มาด้านใน โอเคส่งมาที่ชีฮันเปิดโอ้โห
Oh, great vision.
โอเคได้อยู่ ส่งกลับไปก่อน ของบอลเรื่อยๆ โทษส่งไม่ทัน
Forrester.
ชีฮันรับ บอลไป
Josh Sheehan.
เวปเตอร์ ส่งมา
Randall Williams.
ไปวิลเลียมไปไม่ได้ส่งมาที่เวปเตอร์อีกที
Webster in possession.
กลับไป
Williams.
เฮ้ยส่ง พลาด
Well read to put an end to that attack.
โอเคสวยเอาบอลกลับมาได้ กลับมาที่โก กลับมาที่กองหลังอีก ที
Well, that one has promise.
เอาแล้วหลุดจังหวะนี้
In space to cross it.
ดึงกลับมา ส่ง โอ้โห
Very timely interception.
ได้แค่ของบอลแหละไอ้เหี้ยแต่ไม่ได้ของ ไม่ใช่
Callum Elder.
วิลเลียม
Connor Hourihane.
จับบอลสวยโอ้โห
Feeding it through.
ใครเข้าก่อนทักคน นั่น
To take the lead. And a goal!
โอ้โหเรียบร้อย
1-0 it is. They've been pushing for the opener, and now they have it.
พอมันต้อง นำเขาสวน กลับโป้ง เดียวได้เลย อะไรกันนะ โอ้โหดูดิทุกคน
Knows exactly how to find space, and it's also a tidy finish.
ดู จังหวะนี้
That's a nice goal.
ซัดเต็มข้อ มาเอาใหม่เอาใหม่
So the match has restarted, 1-0 here.
โอ้โหแล้วยิงนาทีบาปด้วยนะ
Well, the managers will now...
จบแล้ว มาต่อครึ่งหลังแล้วทุกคน
So the two teams have switched around, and the second half is underway.
เราโดนยิงไปแล้วนะ 1-0 แล้วปากแจ๋วเลยด้วยนะโค้ชป้อม มันอยู่ที่ชีฮันส่งไปที่ชาว ส่งไปที่วิงแบ็ก
Adeboyejo.
รอคนมาเติม
Running with the ball confidently.
อย่าส่งเบาอย่างนี้ โอเคบอลอยู่ที่ชีฮันไม่มีใครกระชากไปเองจังหวะนี้โอ้
This could be the equaliser.
โหไม่มีตัวเติม
Saved, but still a chance.
โอเคค่อยๆเล่นกันไปเหมือนเดิม บอลอยู่ที่ชีฮัน เชาจังหวะโอ้โห
And in a perfect position to cut it out.
ไป ชีฮานแม่ง
30 minutes left for play.
เหมือนบูโน่เลยอ่ะความรู้สึกอ่ะ โอเคโจ สับขาล็อกดึงกลับมาส่งให้โกเมส
Might really be able to trouble them here.
ดึงก่อนโกเมสส่งกลับมาที่ใครไม่รู้ <laughs> ส่งไปที่วิลเลียมก่อน
Randall Williams.
วิล เลียมเปิดโค้งๆไปไม่มีใคร
And played in.
ไปที่เว็บเตอร์ พาขึ้นมาทางข้างล่างมีโจ
And support available. And a chance to level it.
โอ้โห
Just straying offside.
ล้ำหน้าอ๋อ
And the substitution will occur now.
โอ้ทางนู้นเปลี่ยนตัวแล้วอะ ชีฮานโจไปเลย
Nothing comes of it. It looked promising.
ไม่ต้องรอบอล ชาววิ่งทำทาง
Dion Charles.
จังหวะนี้
Will it be?
เอ้ยโอ้โห
And not cleared away properly.
เอายังได้อยู่
Emphasis on the clearance, a good one.
โอ้โหจังหวะนั้นแบบ ปุ๊บชีฮานดึงกลับมาก่อน โอเคโกเม
Carlos Mendes Gomez.
สเอาไง อุ้ยโอ้โหส่งติดเท้าเขาอีกแก
Well, great read there to intercept.
โอ้โหเขาดึงกลับเลยดึงช้าเลย ลาก็เหลือน้อยลงทุกทีทุกทีแล้วดึง
Callum Elder. Nelson.
โอเค โอ้โห
Nyambe.
โอเคได้
Determined defending.
สวยโอ้โหไม่ได้อีกแก อาย ดึง
In with a chance.
ดึง โอ
Oh, it's in!
้
And that might be the goal that clinches it for them. No looking back now, surely.
2-0แล้วทุกคนโอ้ เราต้องแก้เกมแหละกองกลางตัวจริงกูลงมาให้หมด
They are committed to making the substitution here.
เราไม่สนแล้วเราต้องเอาประตูแล้ว ยัดหน้าไป4ตัวเลย
Adeboyejo. Good use of advantage there.
ไป โจ อุ้ยโจ
Could reduce the deficit. And in it goes.
โอ้ยเอาบอลมาเร็ว
And you never know in this game.
โซโล่มาคนเดียวเลย
They might yet be able to level it.
สวยโจ โอ้โหโซโล่มาลูก
Well, as you can see, this is absolutely brilliant.
นี้เจาะไข่แดงแล้ว เรียบร้อย
He's such a good runner with the ball, and it's a great individual goal.
โอเค
Brilliant from him.
อย่าให้เขาถ่วง เวลาได้ไป
So on with the match.
โกเมสตีเสมอก็ยังดี เฮ้ยเอาโกเมสทำอะไร
Sloppy in possession from Bolton.
โอ้โหเอาได้อยู่สวย ไป เชา
This could be troublesome,
จังหวะนี้
and just has to remain calm.
โอ้โหแต่ บอลยาวจัง
Safe pair of hands, did his job.
อ่ะ อย่าเพิ่งหมดจาน
And that will be all for this game anyway, and defeat for the visitors, much to the disappointment of their supporters.
โอ้ โห เขา แม่งแต่บอลโคตรยาวอ่ะ
Well, we talked before the game about their defensive record, but they were given a really difficult time today, and I think we must give a lot of credit to the opposition.
เฮ้ย
They played with such a lot of pace and skill.
แพ้ไปนะ ทุกคน เปล่าแจ๋วรถทัวร์มาลงหน้าบ้านมึงแล้วโคตรป้อม <laughs> ทุกคนซานโต๊ดเรากลับมาแล้วบอกเลยว่าขุมกำลังทีมเรานี่คือแบบ The Break The Break แน่นอน เอาโทมัสซันลงแทนก็ได้ถ้ามึงจะไปต่างประเทศก็ไป ไปคุยเอ้ยไม่ใช่ไปนี่ทีมชาติก็ไปนัดที่2นะทุกคนเราจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเบอร์ตันนั่นเอง และนี่คือหน้าตา11ตัวจริงของเบอร์ตันนะทุกคนมาในแผน5อีกแล้ว5 2 3ใช่หรือเปล่าอ๋อ counter attack มารับแล้วสวนกลับโอ้โหส่วนเราก็มา ครองบอลนะแต่ไม่ได้ครองใจแฮ่
Three games.
โอ้โห
Will he be hard to stop again?
ลง 3 เกมมึง โดนกูปิด
Stay with us on EA TV.
แน่ ยิง3 ประตูอ่ะ3
Well, the weather forecasters promised us an agreeable day for football, and that's exactly what we've got.
เกมยิงไปแล้ว 3 ประตู ไป
I'm your match commentator, Derek Rae, at the microphone, and sitting alongside me is the former Arsenal, West Ham and Coventry midfield player, Stuart Robson.
โกเมสกดโอเคได้ บอล
And we're ready to bring you live coverage of this League One fixture.
โกเมสกูให้ มึงแก้ตัวนะ นั่นไงมึงพลาดเลย กู
It's Bolton Wanderers, and they face Burton.
ช่วยให้มึง แก้ตัว
Well, they're starting with an attacking 4-5-1 formation.
1 2 3 4 5 I love you ไม่ใช่
Oh, wait a minute.
โกเมส หลุดมาแล้วจังหวะนี้
They could well be in.
สับ แล้ว
Just couldn't get it through.
โอ้โหแล้วออกเลยโกเมส <laughs> เอ้าฉลับอ่ะอุ้ยสวยดีมาก เปิดเตะมุม ให้ชีฮานมาเปิดดีกว่า ชีฮาน เปิดไปไกลๆให้ซานโตส ก็ได้แต่
So the corner played into the box.
ไม่ถึง
Just far too close.
เทเซล่าเทเซล่าโอ้ย
Steve Seddon.
เขา คลองบอลว่ะ
So for Bolton Wanderers, the bitter taste of defeat in the last game. They lost against superb stop.
เออ สวย โอ้โหเกือบโดน
Well, you sense it's just a matter of time before they do score.
นั่น
Well, far from a smooth challenge.
อ๋อจาน ฟาว
Now, will the referee produce a card?
เกือบแล้วกู ส่งบอลเฮียเลยอ่ะ อุ้ยเจ็บไหมเนี่ยแดงไหมจานอย่างเงี้ยทบ1แล้ว ไม่ได้
Well, deemed to have been a cautionable offence.
ไอ้ทอม
Well, no question about it. He deserved his booking there.
เล่นแรงนะ น่ะ จาน
And it's going to run through to the keeper here.
แม่งเอาอีก แก โอ้โหมึงอคติกับกูแล้วแหละ เทเซล่าไปดิวิ่งไปลูก วิ่งไปเลยลูก เราก็หักมาของบอลไว้ของบอลไว้เออ เฮ้ยโอ้โห ดึงไว้เออได้อยู่ ส่งไว้ที่โทมัสสันโทมัสสันส่งมาที่ลูกากูเกะ เอ้ยดอกบาเกะ ส่งมาให้โกเมสไม่วิ่งกูวิ่งเอง
Jack Iredale.
เปิดไปเลย แล้วกันเผื่อ
Crossed in there.
เข้า
Well, he failed to get it away properly.
หัวใครสักคนอ่ะ เฮ้ย มึงจับบอลยาวจัง อ่ะ
And the move breaks down.
โอ้โหช่วงฟอร์มตกเหรอ ฟอร์มตกทั้งทีมเลย หมดโปรแล้วเหรอ เอเซล่าสับหลอกสับ โอ้ยจัง
Well, but tackling like that, the onus is on the referee to take action, potentially.
ทีมนี้มันเล่นแรงเกิ น โอ้โห
Well, the card is out.
เล่นบอลดี ทำไมเล่นกันอย่างเงี้ย ถ้าเตะกูเจ็บขึ้นมานะ
Really getting stuck in.
จะฟ้องศาลโลก
Raheem Harper.
ไป เอ้ยเบียดโอ้โห
See some progress with the ball at his feet.
ดึงไว้ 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 ดึงดิ แต่มันก็โดนอ่ะโดน
Will it be? And he gobbles up the second chance.
หายไปไหนหมด วะ
Disappointment for the keeper. No wonder he's asking questions of his defence.
โอ้โห
Well, as you can see, the first save is a good one, but they can't react quickly enough to the second ball.
อ่ะดูทุก คนดู ดิ ทำไมหลุด ตำแหน่งกันเยอะโอ้โหดู แล้วไม่ไป
The keeper's a bit unlucky, really.
ประกบตามด้วยนะ ขายแม่งทิ้งทุกคนอ่ะ
Well, the ball is moving once more.
เอามาเอามาเอาใหม่เอาใหม่มา
How important will that opening goal prove to be?
ส่งไปที่ มาสั้นส่งมาสั้นส่งกลับ โอ้โห
And so it is, the first half story has been written.
ไอ้ขี้กูลืมดูเวลา มาข้างหลัง
Away they go again. Second half is...
Well, Derek, he took his goal well and was a constant threat throughout that first half.
เอาไว้ จังหวะนี้
I thought he showed a lot of skill to get out of tight situations, and he had a real impact on the play.
แตะมาแล้ว ปั่นโอ้โห ชาแลบ
Well, a corner kick it is. What can they do with this one?
มันต้องเล่นนะ
They look for inspiration.
น้องเปิดเหรอ น้องไม่ต้องเปิดหรอก เปิดมา
Playing it in.
แย่งมงโอ้โห
Goalkeeper's ball. It was always going to be that way.
ไอโกแม่งอ่านเกมดีจังวะ เปิดมา โอเคเก็บบอลได้สวย บอลอยู่ที่โกเมส โกเมส โกเมสส่งมาก่อนโอ้โหโกเมส อาการมึงแย่นะ ตาโตมึงจะจ็อกกิ้งทำไมอะ
Another perfect position to read it.
กู งงเลย
Now, someone has scored in one of the other matches.
โอ้โหไป
Let's find out exactly who. Alex Scott will tell us.
ไปดิ
Yeah, it's a goal for Derby County.
ไป
They're the first.
Oh, wait a minute. Could be in here.
ยิงแม่งเลย
Looked like a certain goal, but that's a great challenge.
เอ้ย โอเค เอา ใครก็ได้เอาบอล โอเค
The referee correctly decided to play advantage.
โอ้จานดูดิ ไป
Promising sequence.
เปิดไป ก่อน
And a fine cross.
โอ้ โห
Just unable to get his cross beyond, and this is not really what the home fans had in mind.
โจ วิ่งไปดิ
Stuart, interested to get your thoughts as always.
รออะไร อ่ะ
Well, their attacking play has been too slow, it's lacked penetration, and at times it's looked devoid of ideas. But can that change in the final few minutes here? It only needs one moment of magic.
ดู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  ถ่วงเวลาจัดอ่ะ
Hughes. Moon.
โอ้ดูดิ ดูแม่งเล่นดิ
Well, when you can keep the ball like this, it's got to be really annoying for the opposition.
โอ้โหแม่งเปิดดีโคตร ไอ้เหี้ยกูเจอกับอะไรเนี่ย โอเคได้อยู่
Well, maybe a good position from which to counter.
ไปดิ รออะไรกันนะ ไปคูลีบารี่
It's a weighted pass.
คูลีบารี่จังหวะนี้โอ้โห
And defensive play to be applauded.
ตัวเล็กน้อง ไป ไม่ต้องแพ้แล้วแพ้อีกแล้วแพ้ 2เกม
And there it is, the final whistle.
ติดแล้วโอ้
Not what the home fans were hoping for before a ball was kicked today. Defeat for them.
เปิดบ้านต้อนรับกันมาเยือนของชาลูสเบอร์รี่ใช่หรือเปล่าไม่รู้ มาในแผน5หลัง5อีกแล้ววันนี้3เกมเราเจอหลัง5หมดเลยนะทุกคนเพราะอะไรอ่ะ5 3 2โอเคทุกคน เราชนะ 2-0 เยี่ยม ในที่สุด EP นี้เราก็มีคลิปชนะนั่นเองทุกคน <laughs> ก็สำหรับ EP ที่ 10 ก็จบในเพียงเท่านี้นะทุกคน ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆ ช่องนี้ด้วยกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับทุกคน เจอกันต่อ EP หน้า บ๊ายบาย